สวัสดีค่ะ ถ้าลงทะเบียนม สามสิบสาม ไม่สำเร็จมาทางนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกไปที่ค้นหาคีย์ว่าม สามสิบสาม ระวังเว็บไซต์ปลอมนะคะ เลือกเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ขอกดเว็บไซต์ไทยรัฐนะคะ หน้าข่าวไทยรัฐเลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้น กดไปที่ตรงนี้เลยนะคะ หน้าเว็บม สามสิบสาม กดค่ะกด ที่แถบแดงๆจะเขียนไว้ว่าประชาชนลงทะเบียนใหม่ รอ รอ และก็รอ มาแล้วค่ะ จะเห็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขยาวๆ เลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้นยาวๆ คือต้องหยิบวิชากวาดมาใช้แล้วค่ะ กวาดสายตายาวๆ อ่านไวๆค่ะ มีอยู่ประมาณ ห้าหก หน้า อ่านไหวไหมคะ เฮ้ย ไม่ต้ององไม่ต้องอ่านมาแล้วล่ะ เลื่อนขึ้นค่ะ สังเกตดูขั้นล่างสุดอย่าลืม ติ๊กถูกตรงนี้ก่อนกดยืนยันนะคะ เริ่มการลงทะเบียนค่ะ คนไทยชื่อกลางไม่ต้อง เพราะไม่มีค่ะ ตั้งสติดีๆก่อนนะคะ เพราะถ้าผิดตรงนี้แล้วก็พอกดที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จค่ะ ย้อนลงทะเบียนใหม่ณวินาทีนั้นเลย ก็ไม่สำเร็จค่ะ แล้วจะทำมาเพื่อ ไม่รู้สิคะ กันระบบล้มได้บ้างมั้งคะ